รู้การฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดโดยชุมชนกราบขอบพระคุณท่านครับ ตอนนี้โอ้ยเดือดแล้วครับพี่ฮาลี
เอาละครับเบียดเข้าไปนี่ออกแข้งขวาด้วยสวยๆด้วยนะครับเพชรไทยแลนด์ บุญหลงสายปรมาณูมาแล้วครับเอามาดูกันที่วงในบุญหลงพยายามจะไล่แขนนะครับไม่ให้เพชรไทยแลนด์นั้นเกาะติดถึงตัวนะครับเพชรไทยแลนด์ก็มีแข้งขวานำร่องไปก่อนบุญหลงซ้ายซ้ายโอ้ไปรับเยอะไม่ได้นะครับเพชรไทยแลนด์สายของบุญหลงนี่หนักแรงทุกลูกครับ
โอ้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับคู่นี้ สาดแข้งกันเน้นๆเลยครับอ้าวแดงแดงบุญหลงครับน้ำเงินนี่เพชรไทยแลนด์แข้งขวา ดึงหลบได้ครับคู่นี้จะเน้นหนักมาที่แข้งเอาละครับตอนนี้เพชรไทยแลนด์ใช้แผนประชิดตัวหน้าบานแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าแล้วครับพี่บอล
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาเพชรไทยแลนด์มาตอนนี้ นี่ครับชวนบุญหลงเล่นในเลยครับ ดู มาดูครับมาลากมาลากมาบุญหลงก็มาในคอยโต้คอยโต้ อาจารย์ดอนชัยทาทีแกะแยกออกมาก่อนอ่ะว่ากันต่อกลางเวทีครับ ซ้ายซ้ายมาไหมซ้ายมาไหมบุญหลงซ้ายซ้ายโอ้ซ้ายสามแข้งมาเพชรไทยแลนด์บอกไม่สนไม่สนครับมาบุญหลงอยู่ไหนบุญหลงอยู่ไหนมาไหนไหนไหน
เอาละครับเพชรไทยแลนด์นั้นในอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดจะปล้ำในโอ้โหไล่แขนแล้วก็กระทุ้งได้แรงๆเหมือนกันมีเหลี่ยมบิดหักลงไปเอามาดูว่าเพชรไทยแลนด์จะเบียดถึงตัวหรือเปล่าเดินขานี้ซ้ายนี่มาแล้วนะครับงานออกแล้วนะครับแข้งซ้ายนี่โอ้หนักๆแรงๆหยุดไม่ได้ช้าไม่ได้ครับ
ตอนนี้เป็นการวัดกันแล้วนะครับแข้งซ้ายกำแพงเพชรจะเตะ มวยเข่าจากสุรินทร์อยู่ไม่อยู่ครับเดินอย่างเดียวนะครับเพชรไทยแลนด์อ้าวยกบังได้บุญหลงถอยมีหมัดจิ้มด้วยนะครับขยับหาช่องหวดซ้ายครับวัดกันละครับนอกกับในนอกของนายในของเราหาตัวเจอไหมคอบุญหลงอยู่ไหนครับพยายามจะเดินมาแต่ว่าวันนี้บุญหลงฉากซ้ายโอ้โหซ้ายเม็ดนี้เข้าครับ
เห็นเลือดเห็นเลือดแล้วนะครับมาหางคิ้วซ้ายฝ่ายน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ นี่ครับบุญหลงบุญหลงขยับซ้ายไปติดบางเบิ้ลไปสองแข้งนี่ครับเพชรไทยแลนด์ไม่สนครับ ดูครับโอ้โหนี่ครับไฟแดงลูกศิษย์ท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทครับ เพชรไทยแลนด์ไม่สนแล้วครับยกไปโอ้โห มาเดือดตั้งแต่คู่แรกครับยันรองคู่เอกแล้วครับตอนนี้เพชรไทยแลนด์ เดินขยับซ้ายไปบุญหลงสองแข้งมานี่ครับ ปลายยก3แล้วนะครับหมดยกพักคู่เดียวครับ ลาดกราบขอบพระคุณท่านครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่ 4 นะครับยาฉีดนี่มาไหลกำปั้นเลยนะครับให้กับเพชรไทยแลนด์ทีมงานก็สั่งให้เดินให้ควบเข้าหาอย่างเดียวบุญหลงซ้ายนะครับเอามาดูกันสตาฟเทรนเนอร์บอกว่าซ้ายซ้ายจัดจัดซ้ายแรงๆโอ้โหดูว่าเพชรไทยแลนด์นี่พอโดนซ้ายเข้าไปหนักๆทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันครับ
ต้องโดนไปก่อนนะครับต้องเป็นนักลงทุนแต่ว่านี่แหละครับนี่แหละครับอาจจะเป็นผลกำไรมา ยังตีไม่ได้กรรมการก็เห็นว่ามันใกล้ไปนิดนึงเลยต้องแยกก่อนเลยนอกกับในชัดเจนครับอ้าวบุญหลงขยับหาช่องรอที่จะหวดซ้ายครับเพชรไทยแลนด์ก็มาเตรียมที่จะบังซ้ายนะครับแข้งขวาก็เตรียมยกแข้งขวาสาดนำทางซ้ายเบิ้ลมาของบุญหลงครับโอ้ยคู่นี้ชอบแบบไหนนอกของนายอ้าวในของเพชรไทยแลนด์ครับ
โอ้โหดูครับ ยก 4นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานน้ำเงินโบกมาเดินเข้าไปเดินซ้ายไปบุญหลงเบิ้ลไป2แข้ง นี่ครับว่าอยู่ที่ว่าจับได้หรือเปล่าตีได้หรือเปล่าเพชรไทยแลนด์โอ้โห ดูมาบุญหลงวันนี้มาแก้มาดีครับ
ดูแล้ววันนี้นี่มาใช้เหลี่ยมช่วยด้วยนะครับไม่ปะทะตรงๆแต่มีแข้งซ้ายหนักๆเพชรไทยแลนด์ทำท่าจะเดินช้าหรือเปล่านะครับโดนซ้ายแบบนี้บุญหลงก็ไม่สนนะครับเตะทั้งที่เพชรไทยแลนด์นี่บังอยู่เอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำได้เอาแล้วครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการก็ต้องแยกก่อนแล้วครับ
เหลืออีก1นาที20วิของยกที่4ครับ กลายเป็นของดีนะครับตอนแรกคู่นี้จะไม่ได้เจอกันครับบุญหลงจะเจอเพชรสมานแต่ว่าเพชรสมานเจ็บ เพชรไทยแลนด์จะเจอเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็มีการปรับนะครับอ้าวซ้ายเบิ้ลไปครับ แข้งซ้ายก็ยังเตะได้น้ำหนักนะครับเพชรไทยแลนด์ยกการ์ดเดินหาครับ หาช่องเจาะได้ไหมมาจะรอไม่ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับเอาละครับท่านไหนนี่แม่ก็ตีได้สวยๆเหมือนกันครับ
นี่ก็ เขาบอกนอกของนายครับแม่นายของเราเดี๋ยวต้องดูครับ
ก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับเดินขยับเข้าไปซ้ายไป วงในก็เริ่มจะตีได้เหมือนกันแต่ต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับเพชรไทยแลนด์ เพราะบุญหลงรุ่นพี่นะเก๋าเกมอยู่แล้วชกในเกมตั้งรับเรามีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้หนักๆนะครับเพชรไทยแลนด์พยายามจะเบียดจะเล่นมีแข้งขวานำไปก่อนในโอ้โหบุญหลงไฟนี้ก็พยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับไม่ให้เพชรไทยแลนด์นั้นตีได้ง่ายๆครับ
โอ้โหมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามของเราครับวันนี้ แฟนมวยนี่โอ้ได้ขยับทุกเสี้ยววินาทีครับ คู่นี้อ้าวซ้ายของบุญหลงอ้าวแข้งซ้ายคืนไปครับจากเพชรไทยแลนด์ น้ำหนัก124 ปอนด์นี่โอ้พิกัดนี้ถือว่าเป็นพิกัดยอดฮิตมวยดังๆยืนรออยู่เพียบอยู่แล้วครับพักให้น้ำก่อนแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้น
ต้องเดินเร็วอีกนิดหนึ่งครับเพชรไทยแลนด์
สถานการณ์ก็ถือว่าชิงดำกันไกลๆแล้วครับเพชรไทยแลนด์พยายามจะเบียดนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนบุญหลงขยับนะครับหาจังหวะออกแข้งซ้ายเพชรไทยแลนด์ต้องเร่งต้องเร็วกว่านี้นะครับเบียดเดินช้าไม่ได้ วงในนะดูได้เปรียบแน่แต่ต้องทำให้ต่อเนื่องครับ
เตะมาก็เตะคืนครับ คู่นี้ต้องลุ้นกันถึง3นาทีสุดท้ายแหละครับว่าจะเป็นเกมของใครครับ จะเป็นเกมของบุญหลงกางเกงสีแดงหรือว่าเพชรไทยแลนด์กางเกงสีน้ำเงินครับ ยังไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนครับวันนี้ถือว่าทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ เพชรไทยแลนด์ขยโยกเข้ามาครับหาตัวเจอไหม บุญหลงก็ยังใช้จังหวะ2ฝีมือครับรอเก็บแล้วจ่ายแล้วรอเก็บแล้วโต้ครับคู่นี้อีก2นาทีครับ
เพชรไทยแลนด์นี่โอ้โหทีมงานก็สั่งให้เดินให้เร็วนะครับแต่ว่าไปเดินช้าก็จะเข้าทางบุญหลงหรือเปล่านะครับคอยบังคอยโต้เก็บเกี่ยวไปเรื่อยเพชรไทยแลนด์นี่ในนี่ถือว่าได้เปรียบแน่แต่ไฟนี้ยกนี้นี่ไม่เบียดนะครับไม่เดินเบียดปล้ำในให้ติดครับ
นี่เป็นคู่รองนะครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่เป็นคู่ที่รอคอยเลยครับชูเจริญดาบรันสารคามกับตะเภาแก้วสิงห์มาวินครับคู่ต่อไปนี่เคยประกบเจอกันมาแล้ว4ครั้งนะครับแต่ว่าเฉียวกันไปเฉียวกันมามีนักมวยไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยยังไม่ได้เจอกันแต่ว่าวันนี้สมบูรณ์ 100% ด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งชูเจริญแล้วก็ตะเภาแก้วครับได้เจอแล้วนะครับ ถือว่าเป็นมวยเข่าที่ดีที่สุดของเมืองไทยในพิกัดนี้ก็ว่าได้ครับทั้งชูเจริญแล้วก็ตะเภาแก้วอีกไม่กี่อึดใจนะครับเดี๋ยวรอจบคู่นี้คู่ต่อไปก็เป็นคู่เอกแล้วครับ
นี่ครับ มาก็อยู่ในช่วงท้ายๆยกสุดท้ายแล้วครับ ดู มาถือว่า สนุกเลยนะครับตั้งแต่คู่แรกจนมาถึงตอนนี้ครับรองคู่เอก ก็กองเชียร์แน่นขนาดทั้งคู่แล้วครับนัดใหญ่นัดดีแบบนี้ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โทรไปที่ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยยางออสโตนนะครับยางคุณภาพที่สัมผัสได้ขับขี่ปลอดภัยมั่นใจทุกโค้งใช้ยางออสโตนครับมาแล้วก็น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดนะครับจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับน้ำจิ้มดาบรันสารคามปลายยกสุดท้ายแล้วครับดู วันนี้โอ้โหสุดยิ่งใหญ่เลยหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ นี่แดง ซ้ายปรมาณูจากกำแพงเพชร น้ำเงินก็ถือว่ามวยเอกยอดมวยเลยครับจากจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับอาจารย์ดอนชัยทาธิ เดินไปรับใบให้คะแนนครับ แล้วก็เป็นบุญหลงครับบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับมาวันนี้ซ้ายฉมังเลยครับ เอาชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์ อ.กิจเกษมนะครับชนะเพชรไทยแลนด์อ.กิจเกษมแบบสุดมัน